มิจฉาชีพทุกวันนี้ไล่ไม่ถูกเลยครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
เยอะมากจริงๆนะครับพาไปดูความคืบหน้ากรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินนะฮะแล้วก็โทรมาหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินออกจากบัญชีส่วนตัวล่าสุดทางตำรวจ พี ซี ที เขาตามจับผู้จัดหาบัญชีม้าได้หนึ่งคนนะครับซึ่งคนนี้ก็หลอกมาหลายคนเหมือนกันนะฮะมีหลายสายด้วยนะครับนายวินัทเสนีหรือว่านายออยตลาดเหนือครับวัย ยี่สิบห้าปีถูกตำรวจ
คนนี้เหรอ
พี ซี ที บุกจับได้ที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังใจกลางเมืองภูเก็ตนะครับตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี
เราชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ ชื่อออยใช่ครับชื่อวิน
ในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์โดยแสดงตนเป็นคนอื่นหลังจากสืบทราบมาว่านายวินัทคนนี้ทำหน้าที่จัดหาบัญชีม้าไปขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เดี๋ยวไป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  พวกพี่มีข้อมูลนะ
ที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
อืมเราเอาบัญชีไปให้ใคร
เจ้าตัวสารภาพบอกว่าขายบัญชีม้าให้กับคอลเซ็นเตอร์จริงครับเพราะว่าต้องการเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวและเพิ่งมาทราบภายหลังว่าบัญชีที่ตัวเองนำไปใช้กับแก๊งคอล
ชื่อนะ
เราตกลงขายบัญชีให้เขา
เซ็นเตอร์เนี่ย เขาเอาไปใช้เป็นแบบ การหลอกกรมที่ดิน
ใช่ครับเพราะว่าเงินล้วนๆ
ค่ะ ที่พี่โดนหลอกนี่แหละ
นี่แหละ
ครับที่จะเอาไป
อืม
แต่นี่คนละสายกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็คือ
ก็เลยให้รายละเอียดสำคัญกับกระบวนการนี้กับตำรวจทั้งหมดนะ
ทำการยืนยันตัวให้เขาด้วย
ใช่ครับพร้อมส่ง
ครับฟังเสียงหน่อยครับ
เราตกลงขายบัญชีให้เขา
ใช่ครับเพราะว่าเงินล้วนๆครับที่จะเอาไป
เอ่อคือแล้วก็คือทำการยืนยันตัวให้เขาด้วย
ใช่ครับพร้อมส่ง หน้าบัตรประชาชนให้เขาด้วย
เราเราส่งอะไรให้เขาบ้างอะ
อ่า เป็นแอปอ่าเราส่งแค่ รหัส ส่งรูปถ่ายตัวเองประมาณสิบรูปครับแล้วก็ส่งหน้าบัตรประชาชนหน้าหลัง แล้วก็รูปถ่ายตัวเอง
เนี่ยฮะพฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาก็จะโทรศัพท์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินนี่แหละครับของจังหวัดภูเก็ตอ้างบอกว่าเป็นช่วงการเสียภาษีเหมือนกับที่พี่ตาโดนเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หลอกให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Smart Land ครับแต่ที่จริงเนี่ยมันคือแอปควบคุมมือถือจากระยะไกล
อืม
ค่ะ
และแก๊งโอนพวกนี้เขาจะโอนไปทีละ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วย
ไม่ให้
ค่ะ
ไม่ถึงห้าหมื่น
ถึงห้าห้าหมื่น
เพราะไม่ต้องสแกนใบหน้า
อ่า
อืม
ทางตำรวจนะฮะก็บอกว่าข้อมูลที่วินัทให้มาเนี่ยเดี๋ยวนำไปขยายผลสืบสวนต่อครับพี่ตาล
ค่ะ
อ่า ก็ติดตามไปด้วยนะคะ ในฐานะผู้เสียหาย
อืม
อืม
คือตอนนี้เนี่ยตั้งแต่มีข่าวของตัวเองเนี่ยมีผู้เสียหายเนี่ยแจ้งมาเยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
รูปแบบการหลอกลวงก็คล้ายๆกัน
อืม
มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็แตกต่างกันไป คืออย่างของพี่เองเนี่ยเสียหายไปประมาณหนึ่งล้านสองหมื่นบาท
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีบางท่านเนี่ยโอ้โหเก้าแสนก็มี สองล้านกว่าก็มีนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ฝากทางเจ้าหน้าที่อยากจะให้ติดตามขยายผลเครือข่าย
อ่า
call center เพราะว่ารูปแบบมาแบบนี้เนี่ยคือมันเนียนมากขึ้นแล้วก็
อืมอืม
ผู้เสียหายแต่ละคนเนี่ยก็ไม่มีใครตั้งใจจะถูกหลอกหรอก
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าเจออารมณ์แบบนี้เข้าไปนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ติดตามบัญชีม้าแล้วก็ทลายเครือข่ายแก๊ง call center ให้ได้
ครับ
ค่ะช่วงนี้ข่าวแบบนี้เยอะนะคะผู้ชมต้องระมัดระวังกันด้วยแล้วก็นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ
ค่ะ